สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ เมื่อนี้ผมกับสิมา เว้าเรื่องตัวเลขนะครับซึ่ง หลายท่านหลายคนก็บอกผมตามให้ว่า ตัวเลขเอื้องเปาะหรือตัวเลขพ่อจานน่ะได้มาไปนะครับได้แล้วนะครับ ไปตามมาแล้วนะครับแต่ว่าส่วนพ่อจานเองเพิ่นก็บ่ให้สัมภาษณ์ นะครับเพิ่นบ่สะดวกให้สัมภาษณ์ก็เลยได้ตัวเลขแนวทางมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ดอกอ่า ได้ตัวเลขแนวทางมาค่อนข้างที่ชัดเจนครับอ่ามีสามตัว อ่าอยู่ ชุดหนึ่งแล้วก็มีสองตัวอยู่ สามชุด แล้วกับกับเลขปูดำเออที่มาบอกข่าวบอกข่าวเรื่องเลขปูดำนำเลขปูดำเปลี่ยนเมื่อนี้ผมก็ได้เข้าไปวัด หาปูดำปูดำก็บอกว่าตัวเลขเปลี่ยนเด้อ บุญพาโชคตัวเลขเปลี่ยนเด้อว่าซั่น พอดีไปท่วมจังหวะเพิ่น กำลังฉันเข่าเพี้ยนพอดี ก็เลยมีโอกาสได้เว้าได้คุยว่าเปลี่ยนเป็นตัวใด วันนี้เฮาสิมา ย้อนมาเว้าถึงเลขพ่อจานเนี่ยมาจังไดสังก่อน สำหรับเลขปู่จะอ่าพ่อจานนี่เนาะ เลขพ่อจานนี่ เอาง่ายๆว่าเอื้องเปาะเป็นผู้นำมา อ่าเป็นผู้นำมาให้เฮาฮู้เพราะว่า เลขเพิ่นเข้ามาแล้วหางวดแล้ว สำหรับเลข อ่าพ่อจาน ก็เริ่มเข้ามา ตั้งแต่ สี่ห้า วันต่อไปมันสี่ห้าเฮือหลังก็ก็นั่นอีกเพิ่นว่าเขาจังหวัดใดอาจารย์สามารถ
ครับก่อนก่อนหน้านั้นอีกครับ
ก่อนหน้าก่อนหน้า
ครับ เพราะจากสี่ห้ามานี้มันจะเป็นสามงวด
อืม
เราไปคืนคืนไปอีกสองงวด
อืม
ครับ
มันเป็นหางวดนะครับทั้งเบิดก็ได้ อ่า ก็ถือมาเรื่อยๆนะครับก็มีโอกาสผมก็ไปเสาะแสวงหาพยายามตามหาอึ่งปออยู่เดือนกว่า เดือนกว่าเกือบสองเดือน อ่าก็ได้มาเป็นความบังเอิญที่ได้มาพรกับแกพอดี ก็เลยได้มีโอกาสได้สอบได้ถามว่าจังได นะครับ อ่าแกก็บอกว่าการที่เขาไปหาพ่อจารย์เนี่ยต้องผู้ใกล้ชิดเท่านั้นเพิ่นค่อยจะเข้าไปหา แล้วก็จะได้ตัวเลขมาว่าซั่นก็พยายามเกาะติดให้อยู่นะครับซึ่งตัวเลขที่เพิ่นได้มานะครับพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องก็เตรียมปากกาไปเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมจะ บอกตัวเลขที่เพิ่นได้มานะครับผมก็ไปเอามาให้บางแรงนะครับ ตัวเลขที่เพิ่นได้มา ก็คือ แปดห้า หกเจ็ด สี่หก ท่านบ่เนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับคันบ่ท่านเดี๋ยวผมสิเว้าอีกรอบนึงนะครับ แปดห้า นี่ครับบ่บ่เห็นหรอกเนาะมีขีดอยู่ใส่เนาะอาจารย์สามารถฮะ
ครับ เมจิกนึกว่าอยู่ในรถหรือยังไงวันนั้นมงคลเก็บหมดครับ
อืม
ทั้งสองแท่งเลย
เดี๋ยวเขียนให้เดี๋ยวเขียนให้ สิได้เบิ่ง
เขียนย้ำ ตัวหนา
เลขล่าง นี่มันล่างตัวสองตัวเนาะแปดห้าหกเจ็ดกับสี่หกครับ ตัวบน ให้มาหกสามห้า เลข
ครับหกสามห้านะครับ
หกสามห้าแมนแมนหกสามห้าก็คือนี่นี่คือตัวตัวบน เป็นหกสามห้า อ่าต้องบอกก่อนนะครับ อ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ เพราะว่า อ่าตามที่สถิติที่เพิ่นถือมาเพิ่นก็ถือมาหางวดแล้วงวดที่หกสิเป็นจังไดก็ลองวิเคราะห์ดีๆใส่สติดีๆก่อนอ่าสิลงทุน คันมากคันชอบก็ลอตเตอรี่ยักใบสองใบพอได้รุ่น ก็ลองเบิ่งครับพ่อพี่น้องครับ อ่าก็ถือว่าดีก็เฮา อ่า อันนั้นดีก็เฮาดำน้ำตัวทีบตัวแดนก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งกับหลายๆสำนักเบิ่งคดีมันเข้ากันก็ ลองเบิ่งครับคันถือผิดก็อย่าว่ากันครับเป็นเรื่องธรรมดาเลขถือเลขผิดเป็นเรื่องธรรมดาอันนี้นะครับ เห็นไหม
ครับเห็นครับชัดเลยชัดเลย
เห็นไหม
หกสามห้าแปดห้าหกเจ็ดสี่หกนะครับ ต่ำนิดครับ อ่าโอเคครับ ครับ ชัดเลย Copy ไว้นะครับ เอฟ ซี แฟนช่อง ครับ ครับเรียบร้อยครับ
ชัดเจนแล้วนะ
ครับชัดเจนครับ
ครับผม วันนี้ผมก็ถือว่าเว้าต่อเรื่องเรื่องตัวเลข ของ ปูดำมาเนี่ย เลขปูดำเพิ่นให้มา เพิ่นให้มาให้มาสี่หางเลขเพิ่น เลขปูดำให้มาสี่หาง เพิ่น ที่ขออนุญาตอธิบายนะครับ เห็นบ่ครับ
ครับโอเคครับ
เนาะ
ครับมีเก้าห้า แปดสอง สามเจ็ด
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
อ่าให้ให้ก่อนเป็นเจ็ดศูนย์แต่ตัวเปลี่ยนคือเปลี่ยนสามเจ็ด
อ๋อ อ๋อเปลี่ยนสามเจ็ด
อ่าเจ็ดศูนย์นี่ไม่ใช่
ครับ
วันนี้ไปหา ไปหาอ่าปู่ปู่บอกว่าเจ็ดศูนย์ไม่ใช่นะเป็นสามเจ็ดแล้วนะเปลี่ยนตัวเดียว
ครับ ครับ
แล้วก็มีหนึ่งหกเนาะ
ครับลดต่ำลงนิดหนึ่งครับนิดหนึ่งอ้าวครับผมอยู่ครับทีนี้
ครับผม อ่าก็ก็มีเก้าห้า
ครับเก้าห้า
แปดสอง
ครับ
สามเจ็ดกับหนึ่งหกแต่ก่อนนะครับแต่แต่ก่อนน่ะ
ครับ
อ่าตัวตัวสามเจ็ดนี่ที่เป็นเจ็ดศูนย์นี่เพิ่นให้มานี่ก็คืออ่าแต่ว่ากับว่าทีมกับว่าเป็นหยังครับบ่บ่บ่ทีมกับล่องเก็บไว้ไปวิเคราะห์เบิ่ง
ครับ
เพราะว่ากับอ่าผมที่เว้าความเก่าก็คือเก้าห้าแปดสองเจ็ดศูนย์หนึ่งหกเพิ่นให้ก้อนหน้าเป็นสั้น
ครับ
อ่ามื้อนี้ผมก็เลยไปผมก็แวะไปเล่นซื่อๆดอกผมก็แวะไปเล่นไปหัวอยู่หั่นซื่อๆบัดนี้พอดีว่างสั้นเราก็เห็นเราก็ย่างมาหาเลย พอดีย่างมาหาแล้วเพิ่นว่าบุญพาโชคเลขเปลี่ยนเลยเด้เพิ่นว่าจั่งซั่น
ครับ
ผมก็เลยว่าเอ้าเปลี่ยนตัวใดปู่เปลี่ยนเปลี่ยนตัวใดนี่คือว่าบ่เปลี่ยนเพิ่นก็เลยบอกว่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนตัวเดียว อ่าเพิ่นมาฝันเอาง่ายๆว่าเพิ่นมาฝันใหม่
ครับ
เพิ่นมาฝันอีกเพิ่นก็เลยบอกว่าเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนตัวเจ็ดศูนย์เป็นสามเจ็ดเด้อบุญพาโชคเด้อว่าซั่น อ่าก็เลย ผมก็เลยฟ้าวมาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟัง อ่าก็ตกลงเลขสิเป็นเก้าห้า แปดสองสามเจ็ดหนึ่งหกนะครับ
ครับ
เลขปู่ดำนะครับนี่เลขปู่ดำ เลขปู่ดำเป็นตัวนี้นะครับ อืม
ครับสำหรับตัวเจ็ดศูนย์ไม่ต้อง ทิ้งก็ได้นะครับเอฟซี
ไม่ต้องทิ้งก็ได้ตัวเจ็ดศูนย์จะเก็บจะเก็บไว้ก็ได้เพราะบางท่านบางคนคงจะซื้อไปแล้วล่ะ
ครับมาไม่ต้องทิ้ง ครับ ครับ
ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วล่ะ
อ่าโอเคครับ
อ่า อ่าถ้าจะบอกว่าเพิ่ม อ่าถ้าจะบอกว่าเพิ่มก็ก็จะฟังดีกว่าไหมเพราะว่า อ่ามันมันจะได้ไม่ เสียกำลังใจคนที่ซื้อไปแล้วนะเพราะว่า
ครับ
ปู่ปกติเลยปู่เลขปู่ก็ไม่เปลี่ยนหรอก แต่บังบังเอิญเรา แปลไวไป แกบอกว่ามาฟังว่าเอาเร็วโพด
ครับ
ให้ปู่ได้วิเคราะห์ดีๆทั้งก้อนได้ไหมว่าสั่นพอดีไปมื้อนี้เราก็บอกเลยเลขเปลี่ยนเด้อว่าสั่น
ครับ
จากเจ็ดศูนย์เป็นสามเจ็ดเด้อว่าสั่น นี่ก็เก้าห้า แปดสอง สามเจ็ดหนึ่งหก
สามเจ็ด หนึ่งหกครับ
นี่ครับอันนี้คือเลขปูดำนะครับ อันนี้คือเลขเอื้องปะนะครับเลขปูอ่าเลขอ่าพ่อจัน
ครับเลขพ่อจารย์ มีหกสามห้า แปดห้าหกเจ็ดหกสี่นะครับ
ครับ เลขเอื้องปะนะครับเลขเอื้องปะเลขปูจานนะครับ
ครับ
เห็นชัดเจนเบิดทุกกล้องบ่ครับ
นิดลงนิดอ่าโอเคครับ ชัดเจนครับ เอฟ ซี แฟนช่อง Copy หน้าจอไว้นะครับ
ก็ให้เป็นแนวทางนะครับพี่น้องครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลสำหรับตัวเลขตัวเบอร์ไม่มีผู้ใดรู้แน่ชัดนะครับอ่าก็ในส่วนของตัวเลขนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ครับ
ถือผิดกยาวากันทางช่องน้ำนำมาให้พ่อพี่น้องเอาไปวิเคราะห์เอาไปเป็นแนวทางนะครับอ่าเพราะว่า อ่าเฮามี ว่า อยู่ไสเขาเจ้าให้เลขถือจังซี่นะ
ครับ
เฮาก็สิไปนำมาให้พ่อพี่น้องได้รับรู้รับ ชมตัวเลข ถือผิดมันก็เป็นเรื่องธรรมดา ถือผิดก็อย่าว่ากันครับ
ครับ
ตรงนี้เฮานำเสนอให้เป็นแนวทาง จังไดก็ งวดสิมานี่ให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกระโชกหมานสุขหูสุคนอาจจะได้มีเงินไว้จะซื้อข้าวซื้อน้ำไว้จะมีเงินไว้ถ้า ให้ลูกไปโรงเรียน มีเงินไว้ถ้า ต่อปากต่อท้องไป
ครับ
นะครับ
อีกนะ
เพราะว่า ยุคนี้ยุคโควิดครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ก็บ่แม่นว่ามอมเมาพ่อแม่พี่น้องดอกครับ บ่ได้มีเจตนาพาพ่อแม่พี่น้องมา อ่าลุ่มหลงในการพนันแต่อย่างใดเพียงแต่ให้ไปเป็นแนวทาง
ครับนำนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางครับ
อ่า ครับผมบางท่านบางคนก็ไปหยิบลอตเตอรี่หยิบเอาเสี่ยงดวงไปเนาะ
ครับ
อันนี้ก็แต่ว่าอันนี้ เฮาเอามาให้วิเคราะห์ให้เป็นแนวทางเพื่อว่าเฮาสิบ่ได้ประเขประขาเออจังซี่ก็มีโอกาสขึ้นมาจักน้อยจังซี่นะครับแต่ว่ามันสิเชื่อถือได้จักเปอร์เซ็นต์นั่นก็ ก็จะว่ากันครับพ่อพี่น้องครับเพราะว่าบ่มีไผรู้แน่นอนดอกสำหรับตัวเลขบ่รู้ว่าสิออกตัวใดแต่ผู้ยืนหมุนอยู่กองสลากก็ยังบ่ฮู้เนาะว่าเลขสิออกตัวใด
ครับ ครับ
เป็นเรื่องธรรมดาได้จักนาทีแหละครับ
โอเคครับ
โอเคเนาะ
ครับ
อาจารย์ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้นะครับลองแคปจอไว้นะครับผมจีเน้นย้ำอีกทีนึงว่า ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับนี่คือเลขอ่าอึ่งเปาะนะครับเลขพ่อจารย์นะครับนี่ครับที่ผมถือนี่นะครับ
ครับ ครับ
อืม อันนี้เป็นเลขปูดำครับนี่อันนี้เป็นเลขปูดำ
อ่าครับเลขปูดำขึ้นนิดหนึ่งครับ ตัวกลางไม่เห็นขึ้นอีกนิดหนึ่ง อ่าโอเคครับ
อันนี้เป็นเลขปูดำนะครับเลขปูดำนี่
กลางนิดหนึ่ง
เหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนแต่ตัวเจ็ดศูนย์มาเปลี่ยนสามเจ็ดเท่านั้นครับนี่เลขปูดำเนาะ
ครับ ขออนุญาตขยับกล้องนะครับอ้าว
อ่า
อ้าวโอเคครับ
อ่าโอเคครับโอเค
ครับ
อ่ายังไงขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้จะขอจบการนำเสนอแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะในคลิปหน้ามาพบมาพอกันไม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจเด้อพ่อพี่น้องครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ไม่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆจากทางช่องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับคลิปหน้าพบกันไหมครับสวัสดีครับ เดี๋ยวจังหน้าที่นะ